สวัสดีครับ TechmoBlog.com นะครับ วันนี้ก็ขออนุญาตพาทุกท่านมาดูตัว iPad ในช่วงของการแกะกล่องก่อนนะครับ ผมได้รีวิว ภาพบรรยากาศในการแกะกล่องไปเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็เลยเอาตัวเครื่องมาให้ดูกันนะครับ ก็ขออนุญาตหยิบเลยนะครับ คิดว่าทุกท่านคงอยากดูละหยิบเข้ามาใกล้ๆฮะ ตัวหน้าที่เราเห็นตัวนี้เป็น home screen นะครับ เป็นหน้าที่เห็นตั้งแต่วันที่สตีฟ จ็อบส์เนี่ยเขาเปิดตัวแล้วล่ะนะฮะ ด้านล่างเนี่ยที่ผมบอกในบทความครับ มีพอร์ตต่อของ USB นะครับ เป็นพอร์ตแบบเดียวกับ iPhone ครับ เทียบนะฮะ จริงๆ ขนาดเท่ากัน ผมเล่นไม่ดี โอเค เท่ากันนะครับ รวมถึงจะเป็นของ iPod Nano ก็เท่ากัน นะครับ iPod โอเค เห็นพอร์ตแล้วนะครับ ตัวนี้ ก็ สายเคเบิลที่ให้มาก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ครับ ตัวเดียวกับที่แถมมาใน iPhone เลยนะครับ ใช้ด้วยกันได้นะครับ ถ้าเป็นของ iPod Nano ใครที่มี iPod Nano นะครับ ตัวเก่ารุ่นเดียวกับผมเนี่ย มันจะมีสายแบบนี้ ซึ่ง ในเว็บฝรั่งเขาบอกเขาอยากได้ตัวนี้เพราะว่าตัวเขี้ยวมันมีตัวล็อกอยู่นะครับ กดปลดล็อกได้ มันจะไม่เหมือนกับตัวของ iPhone ตัวนี้ที่มันเขี้ยวแบบสามเหลี่ยมนะครับ ใช้วิธีการดึงเข้าดึงออกนั่นเองนะฮะ แต่ผมจะบอกว่า ตัวนี้ที่เคยชอบกันเนี่ยใช้กับ iPad ไม่ดีนะครับ มันจะดึง เรียกว่าไม่แนะนำดีกว่า ตอนที่ผมเสียเข้าไปเนี่ยเอาออกมายากพอสมควรเลยเห็นนะฮะ ด้านข้างนะครับ ก็จะเป็น ตรงนี้เป็นตัวล็อกสกรีนหมุนนะครับ คือเรารู้อยู่แล้วว่า iPhone iPad เนี่ย มันหมุนหน้าจอได้นะครับ ตอนนี้ผมล็อกอยู่ เพราะว่ามันหมุนค่อนข้างไวมาก จะทำให้ดูนะฮะ อันนี้ปลดล็อกแล้วนะฮะ ปึ๊บ ตีลังกาก็ยังได้นะฮะ ตัว home screen ตัวผม home อยู่นี่นะฮะ แต่ผมก็ทำนี้ได้เหมือนกัน ใน iPhone ก็จะไม่ปรากฏอะไรแบบนี้นะฮะ ทีนี้ด้านบนครับ ด้านบนเป็นปุ่มpower นะครับ ปกติ ส่วนหูฟังอยู่ข้างนี้ฮะ แล้วก็ของ iPad ก็แถมมาด้วยครับ เป็นหูฟังแบบเดียวกับ iPhone นั่นเองนะฮะ ไม่มีอะไรนะครับ ตัวนี้ก็ ด้านหลังนะฮะ ด้านหลังเป็นตา Apple นะครับ ตรงนี้ก็บอกรายละเอียดว่าเป็น iPad 16 จิกอาจจะมองไม่เห็นหน่อยนะครับ บอกว่าเป็น iPad 16 จิกครับ บอกรายละเอียดมี serial number ครับ มาตรฐานของ Apple นั่นเอง มาดูที่ตัวอะแดปเตอร์ที่แถมมานะครับ อะแดปเตอร์ที่แถมมาเนี่ยจะเป็น ตัวนี้ครับ หน้าตาคล้ายกับที่แถมมาใน iPhone ของบ้านเรานะครับจะแถม iPhone เป็นอะแดปเตอร์ตัวนี้นะครับ หน้าตาคล้ายกันมากเลยแต่จริงๆมันไม่ใช่ตัวเดียวกันนะครับ ถ้าดูด้านตรง รายละเอียดมันเนี่ย คิดว่าในคลิปคงจะมองไม่เห็นแต่จริงๆของ iPhone กันแล้วกันนะฮะ iPhone เนี่ยเขาระบุว่าเป็นของ เป็นอะแดปเตอร์สำหรับ iPod USB Power Adapter นะครับ โดยให้ไฟอยู่ที่ 5 โวลต์ 1 แอมป์นะฮะถ้าเป็นของ iPad เนี่ยจะอยู่ที่ 5.1 โวลต์นะครับ 2.1 แอมป์นะครับ ก็อันนี้ยังไม่ได้ถามผู้รู้นะครับว่าจริงๆใช้ด้วยกันได้ไหม แต่เบื้องต้น คิดว่าใช้กันได้ฮะ iPad ตัวนี้น่าจะมีประสิทธิภาพมากกว่าโวลต์เท่ากันแต่ว่าให้แอมป์ที่มากกว่านะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราไปต่อที่บทความรีวิวแอปกันดีกว่านะครับสำหรับแกะกล่องใครที่ตามบทความแกะกล่องอยู่ก็ขอจบคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะฮะเดี๋ยวตามมันไปต่อที่รีวิวตัวแอปเลยครับ